โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมีการที่ว่าจะเปลี่ยนภาษาใน Firefox นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีเปลี่ยนภาษาใน Firefox ก็ให้มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับอันดับแรกให้เราเข้ามาที่ Firefox เราเลยนะ นี่ใครยังไม่เปิดก็เข้ามาที่ตรงนี้ นี่คลิกเข้าไปเลย นี่นะ คลิกเข้ามาแบบนี้แล้วก็ ทีนี้ก็ให้เราเลื่อนมาที่ตรงนี้นี่ นี่ ตรงที่ปุ่มฟันเฟืองอยู่ที่ข้างขวาตรงนี้นี่เลยนะ คลิกเข้าไป นี่เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วก็ให้เรามาเลือกที่แรกตัวนี้นะ ให้เรามาเลือกตัวนี้เลยนะ general ตัวนี้เลยนะ ก็ให้เราเลื่อนมาเลื่อนมานี่ เลื่อนลงมา นี่ให้เราเลื่อนลงมาล่างสุดตรงนี้เลย นี่เห็นไหมนี่มันจะเป็นภาษานี่ก็จะเขียนว่า language ตัวนี้นะ เห็นไหมแล้วเราคลิกเข้ามาที่ตรงนี้เมื่อเราต้องการอยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนี่ เรามา search for search for more search for more language ตัวนี้เราพิมพ์เข้ามา เรามาเลือกตัวนี้นะคำว่า search for more language ตัวนี้ เราคลิกเข้ามานี่แล้วก็ให้เรามาคลิกที่ตรงนี้ แล้วก็ให้เราเลื่อนมาหาภาษาไทย เลื่อนมาเลื่อนมาภาษาไทยมันจะอยู่ล่างสุดเนาะ นี่เห็นไหมนี่ภาษาไทยตรงนี้นี่เห็นไหม เราคลิกเข้ามาเลย คลิกเข้ามาแล้วทีนี้ก็ให้เรามาคลิก add คลิก add ตัวนี้เข้ามาแล้วก็ให้เรามาคลิกโอเคทีนี่มันกำลังจะดาวน์โหลดให้เรานี่เห็นไหม นี่มันก็ดาวน์โหลดแล้วมันก็จะมีภาษาไทยตัวนี้แล้วสำหรับใครอยากจะได้ภาษา อีกก็เข้ามาเลือกเอาภาษาอังกฤษเยอรมัน อิตาลีภาษาจีนอะไรก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้นี่เมื่อคุณเลือกเป็นภาษาไทยเข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็ มันจะมีเป็นภาษาไทยแล้วคุณคลิก นี่ให้คุณคลิกเป็นภาษาไทยแล้วก็ให้คุณมาคลิกโอเคที่ตรงนี้ นี่เห็นไหม นี่ตัวนี้ก็จะเป็นภาษาไทยแล้วเขาก็จะบอกนี่ การเริ่มทำงาน Firefox ใหม่ เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ นำไปใช้ นำไปใช้แล้วเริ่ม การทำงานใหม่ เขาจะบอกว่านำไปใช้แล้วเริ่มการทำงานใหม่เนาะ นี่ เขาบอกว่าเราจะคลิกออกแล้วให้เราคลิกเข้ามาอีกครั้งแล้วมันจะเป็นการที่ว่าเปลี่ยนภาษาให้เราหมดเลยเนาะ จะเริ่มเป็นการทำงานใหม่นี่ ทีนี้ให้เรารอ แล้วรอมันจะอัปเดต ทีนี้นะนี่เห็นไหม มันจะอัปเดตให้เรา จะอัปเดตเป็นเปลี่ยนภาษาให้เราก่อนเนาะทีนี้ ปกติแล้วมัน ถ้าใครที่เคยเปลี่ยนแล้วมันก็จะเปลี่ยนได้เนาะตัวนี้เราต้องได้โหลดเป็นภาษา โหลดฟอนต์ของภาษาเรามาก่อน สำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดก็เข้าไปโหลดนะ เข้าไปโหลดแบบนี้แล้วก็ นี่มันก็จะเข้า มันจะเข้ามาให้เราเองเลยนะ มันจะ เมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะเข้ามาที่หน้า มันจะเข้ามาที่หน้าของ Firefox ให้เราเองเลย เลยหมด เห็นไหม นี่จะเป็นภาษาไทยหมดทุกตัวเลยเนาะทีนี้นะ เห็นไหมสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีเปลี่ยนภาษาที่ตรงไหนก็ ให้มาดูคลิปนี้นะครับ นี่ยกตัวอย่างว่าคุณอยากจะเปลี่ยนภาษาอังกฤษก็เหมือนกัน นี่ก็ให้มาที่ตรงนี้ นี่นะ ที่ตรงนี้เลยนี่คำว่าภาษาตัวนี้ให้คุณมาคลิกที่ตรงนี้ นี่ถ้าใครที่อยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะมีเพื่อนเป็นภาษาอังกฤษอยากจะใช้ไทยก็ให้มาที่ตรงนี้ นี่นะ วิธีการเปลี่ยนภาษาของ Firefox ก็ไม่ได้ยุ่งยากเนาะ แล้วก็ยังจะมีเป็น ว่า Google Chrome หรืออะไรอีกที่ใครยังไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ